ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมนิมิเตอร์ซีอยู่นะฮะเราอยู่ในศึกชิงเจ้านะฮะผม นะฮะ เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ซึ่งกลายเป็นเซิร์ฟฮอนบันเนี่ยไม่รู้ตีนใครเป็นตีนใครนะมั่วสมดนะครับ อ่ะเกิดแล้วนะฮะ เราก็วิ่งไปตีก่อน ตัวนี้ อ่ะ ปาด ปาดได้ไปหนึ่งตัวฮะ เอากระบี่ข้างหลัง จะวิ่งทำไมเนี่ยไม่น่าวิ่งหนีนะฮะ มัด โอ้โห 5,000 ไม่ตาย 5,000 ไม่ตายเลือดหมื่นกว่าชิบหาย เนี่ยตายเลย <laughs> ออกมาอย่างรวดเร็วนะฮะ คือมันเยอะเกินไปนะครับผมนะ โอเค bye bye ครับ